มงกุฎทองดำดอกดกนะครับ เป็นลูกรุ่นแรกครับ ไซส์ใหญ่รากธรรมชาติ สวยๆแจ่มๆเลยนะครับ สีผิวยังไม่ดำเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าไม้เพิ่งเปลี่ยนดินใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาชมดอกกันครับ นี่ครับ ลักษณะการแทงช่อดอกอัตลักษณ์ของมงกุฎทองดำดอกดกนะครับ ดอกอย่างนี้เลยนะครับ ถามว่าบานไหมหน้าหนาวไม่หน้าหน้าฝนไม่บานนะครับ ถ้าหน้าหนาวบานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ยครับช่อ แล้วออกดอกตามข้อด้วยนะครับ นี่นะครับ ไม้ออกดอกตามข้อด้วยครับ ดกครับตัวนี้ รับประกันความดกครับ